สวัสดีค่ะ เพเมจากบ้านยาสัญญามียานะคะ วันนี้เมย์จะมาขอพูดคุยเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับการติดเชื้อ HIV เนาะ จริงๆ อันเนี้ยอยากแค่มาเหมือนให้ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆกับใครที่ผ่านมาแล้วได้เจอคลิปนี้นะคะ ก็คืออยากบอกว่าการติดเชื้อ HIV เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันมียาหรือว่าการรักษาเนี่ยที่แบบได้ค่อนข้างครอบคลุมในทุกจุดของการติดเชื้อหรือว่าแม้กระทั่งคนที่ติดเชื้อไปแล้วนะคะ คือมันมีความจริงอยู่อย่างหนึ่งที่เมย์อยากเอามาพูดและให้ทุกคนนะคะ ที่เป็นคนทั่วไปนะ ที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ได้รับรู้เนาะ แล้วจะได้เกิดความสบายใจ หรือว่าถ้าเกิดมีใครที่แบบมีญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดที่เป็นอยู่นะคะ เราจะได้รู้สึกอุ่นใจแล้วก็สบายใจขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในการอยู่ร่วมกับเขาหรือว่าในการดูแลเขานะคะ คือต้องบอกก่อนว่าคนที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยมันมีได้หลายสาเหตุเนาะ สาเหตุการติดคือเมย์ไม่ได้แบบบอกเลยนะว่าแต่ละคนจะต้องไปทางไหน แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ติดเชื้อ HIV เป็นคนที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าบางคนการติดอะค่ะมันเป็นการสัมผัสทางเลือดเนาะ เพราะฉะนั้นการที่เราได้รับเลือดใครมาเราก็สามารถเป็นได้ ถ้าคนคนนั้นเขามีเชื้อเนาะแต่ทีนี้สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ รู้หรือไม่คะว่าวันนี้คนที่ติดเชื้อ HIV ถ้าเกิดเข้าสู่กระบวนการรักษาได้เร็ว แล้วภูมิคุ้มกันเรายังเหลืออยู่เยอะ เราจะมีชีวิตยืนยาวเท่ากับคนปกติเลย อันนี้เป็นข้อแรกที่จริงนะคะ เพราะว่าจากที่เมย์เนี่ยได้เรียนรู้มาเนาะ คือหลายๆคนอาจจะคิดว่าถ้าเป็นแล้วเราอาจจะเสียชีวิตเร็วขึ้นหรือเปล่า ร่างกายเราจะแข็งแรงน้อยลงไหม คำตอบก็คือไม่นะคะ ถ้าเรารู้ตัวเร็วคือข้อ 1 และข้อ 2 เราเข้าสู่การรักษาที่เร็ว และข้อ 3 คือเราได้ดูแลตัวเองอย่างถูกต้องเนาะ เราก็จะมีชีวิตยืนยาวได้อย่างคนปกติแล้วส่วนคนรอบข้างนะคะ ถ้าถามว่าอยู่กับคนที่เป็นเชื้อHIV หรือติดไปแล้วเนี่ย มันต้องกลัวการติดต่อไหม คือบอกก่อนเลยว่าการติดต่อเชื้อ HIV มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันไม่ได้หมายความว่าเขามาจับมือเราหรือเราใช้ชีวิตอยู่บ้านเดียวกับเขากินนอนกับเขาแล้วเราจะติดนะ อย่างที่เมย์บอกไปนะคะว่ามันเป็นการสัมผัสสารคัดหลั่งที่เป็นพวกเลือด หรือการใช้เข็มหรือการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งพวกนี้ถ้ามันเกิดมีการสัมผัสลักษณะที่เมย์บอกมันถึงจะมีการติดเนาะ บางคนแม้กระทั่งถ้าจูบกันนะคะยังไม่ติดเลยด้วยซ้ำถ้าไม่ได้มีแผลนะ คนใดคนหนึ่งมีแผลหรือมีแผลทั้งคู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันไม่สามารถที่จะข้ามไปได้ อันนี้คือเมย์ยกตัวอย่างให้นะคะค่ะก็อยากฝากไว้สำหรับใครนะคะที่เห็นคลิปนี้แล้วเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะเมย์ก็อยากให้กำลังใจเนาะแล้วก็อยากบอกว่าดูแลสุขภาพตัวเองนะคะทานยาสม่ำเสมอแล้วก็ไปตามนัดที่หมอนัดนะเราก็จะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงไม่ต่างจากคนปกติเลยค่ะสุดท้ายนี้เมย์ก็ฝากไว้นะคะใครที่ชอบคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆฝากติดตามเมย์ด้วยนะบ้านยาสัญญามียาหรือว่าเพจเพเมย์กระซิบนะคะขอบคุณค่ะ